เจ็ด สมุนไพร ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด สมุนไพรที่ช่วยลดไขมันในเลือด ทั้งยังช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายโดยรวมให้แข็งแรงยิ่งขึ้น สมุนไพรที่ว่านั้นมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง กระเทียม มีสารอะลิซินและอะโจอีน ที่ช่วยลดการดูดซึมของคอเลสเตอรอลเข้าสู่กระแสเลือด ช่วยต้านการก่อตัวของไขมันอุดตันในหลอดเลือด ช่วยลดระดับไขมันไม่ดี ลดระดับไตรกลีเซอไรด์และเพิ่มระดับของไขมันชนิดดีด้วยค่ะ สอง หัวหอมแดง มีกรดลีโลอิก เป็นสารสำคัญที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด สลายไขมัน ช่วยให้เส้นเลือดเกิดการขยายตัว ส่งผลทำให้ระบบการไหลเวียนโลหิต เพื่อไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆทำงานได้ดีขึ้น สาม ขิง ช่วยขยายผนังหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกขึ้น ทำให้การเผาผลาญไขมันดีมากขึ้น ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ และยังเพิ่มระดับไขมันดี ช่วยลดการอุดตันในเส้นเลือด สี่ ถั่วลันเตา อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ ทั้งวิตามิน บี สอง โปรตีนสูง และไขมันต่ำ สารไนอาซิน ช่วยลดโอกาสในการสร้างไตรกลีเซอไรด์และไขมันชนิดไม่ดี เพิ่มไขมันชนิดดี ช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันได้ค่ะ ห้า เสาวรส อุดมไปด้วยวิตามินซีและสารอัลบูมิน ที่ช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินจากหลอดเลือด หก มะเขือยาว มีแร่ธาตุและเส้นใยอาหารสูง ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด โดยยับยั้งการดูดซึมไขมันผ่านผนังลำไส้ รวมถึงช่วยกระตุ้นการเผาผลาญพลังงาน ส่งผลให้ไขมันส่วนเกินถูกขจัดออกไปเร็วขึ้นค่ะ และ เจ็ด เห็ดฟาง อุดมไปด้วยประโยชน์มากมาย และช่วยลดไขมันในเลือดและลดคอเลสเตอรอลได้ เส้นใยปริมาณสูงในเห็ด ช่วยขัดขวางการดูดซึมไขมันในทางเดินอาหารค่ะ อย่างไรก็ตาม เพียงแค่การบริโภคสมุนไพรเหล่านี้โดยไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ก็อาจช่วยไม่ได้มากนักค่ะ อาหารเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยในเรื่องของภาวะไขมันในเลือดสูงก็จริง แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ อย่าปล่อยให้ไขมันในเลือดสูง เพราะเป็นต้นเหตุของโรคร้ายแรง ทั้งโรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง จากการที่หลอดเลือดค่อยๆตีบลง จนเกิดการอุดตัน กระบวนการนี้ทำให้การไหลเวียนของเลือดถูกจำกัดจนเกิดโรคร้ายตามมามากมายค่ะ ในทางการแพทย์จีนจึงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความสะอาดของหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจตีบตัน ควรได้รับการรักษาจากต้นเหตุแบบองค์รวมตั้งแต่เนิ่นๆ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาล้างหลอดเลือด มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สี่ร้อย ปี เพื่อลดการรวมตัวของก้อนไขมันในชั้นกล้ามเนื้อผนังหลอดเลือด ยับยั้งการก่อตัวของลิ่มเลือด ปรับปรุงประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ลดการแข็งตัวและเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด หลอดเลือดทั่วร่างกายจึงโล่งสะอาด เลือดไหลเวียนดี ไปหล่อเลี้ยงอวัยวะต่างๆได้อย่างเพียงพอ ป้องกันรักษาโรคหลอดเลือดตีบตันจากต้นเหตุได้อย่างมีประสิทธิภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า